ง่วงซะแล้วสิ สงสัยจะต้องไปนอนซะละ มาร์กหน้าซะหน่อยดีกว่า การบำรุงผิวก่อนนอนของเราวันนี้นะคะ แล้วเลือกใช้ Looksogood นะคะ เซรั่มตัวนี้เลย ซึ่งมันมีสารสกัดจากบ๊วย แล้วก็แซลมอนด้วย ช่วยบำรุงถึงระดับเซลล์ผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดด แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวที่เคยโดนเคมีต่างๆ รูขุมขนก็เล็กลง ริ้วรอยก็กระชับดีมากๆ ตัวที่ 2 คือตัว Booster White Mask เป็นสารสกัดจากองุ่นและคอลลาเจน Alpha Arbutin C+ มี jojoba oil ผสมอยู่ด้วย ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินบนผิวให้ลดลงด้วย แล้วก็ผิวกระจ่างใส แค่ 2 ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะสำหรับมาร์คนะคะ ใช้แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอ ส่วนเซรั่มเนี่ยรักใช้ทุกวัน แล้วก็ ยังไงดีล่ะ ต้องหลับฝันดีแล้วล่ะ ใช้ 2 ตัวนี้ อ่านหนังสือนิดหน่อยดีกว่า ดูสิ เฮ้ย ดูข้างในสิ สวยมาก นี่เป็นน้ำหอมก้านด้วย ไม่ผสมแอลกอฮอล์ หอมมากด้วย น้ำหอมฟีโรโมนกลิ่นพระนางคลีโอพัตรา ตามตำนานว่ากันว่ากลิ่นนี้ใช้ยั่วยวนและเจรจากับมาร์คแอนโทนีทำให้ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้น แถมยังได้มาร์คแอนโทนีเป็นสามีด้วยเนี่ยแหละจะเป็น inspiration ในการแต่งหน้าลุคนี้ ลุคคลีโอพัตราจัดไปค่ะเพื่อนๆ
When it's dark in the house, when the demons say hello, I just want you to know that I'm cool with these goblins and ghouls.
สำหรับลุคแรกที่จะแต่งเลยนั่นก็คือลุคคลีโอพัตราผิวหน้าก็ต้องมาก่อน Looksogood Collagen Soothing Serum นะคะ ตัวเนี้ยที่รักใช้ก่อนนอนนะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเซตตัวดีก่อนการแต่งหน้า และตามด้วยตัวเดิมเลยเป็น Shiseido นะคะ Anessa Perfect UV Sunscreen นะ แล้วก็ลง Foundation ของเบอร์ 88 นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมเลยอยากให้มีกรอบหน้าที่ชัดเจนต้องใช้ shading นะคะ ตามด้วยแป้งนะคะ และใช้ของ Cover Mark นั่นเอง แปรงปัดที่แป้งเค้กค่อยมาที่บริเวณหน้า พอดีตาของเราไม่เท่ากันนะตัวช่วยของเราเป็น Hello Eye Tape ของ Pretty Girl ต่อมา Primer ของ Too Faced Eyeshadow นะ เราใช้ของ Urban Decay Wig Limited Reloaded นะคะ ชื่อสี UVB นะคะ ตามด้วย Gold Mine ตามด้วยการขีดอายไลเนอร์แบบอียิปต์สไตล์ จากประวัติก็คือคนอียิปต์แต่งตาให้โดดเด่นมากที่สุดเพราะเขาเชื่อว่าตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจ ตามด้วยสี 501 นะก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตามด้วยการเขียนคิ้วใช้ของ Beauty Buffet สีน้ำตาลเข้มไปก่อน อายไลเนอร์นะคะ Eclipse นะคะ ก็คือสีดำ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของซิวานานะคะ สีโกล ติ่งขนตาปลอมรักเลือกใช้ Pretty Lash PR06 คือมันค่อนข้างดีแล้วมันมีให้เลือกหลายแบบมาก พอใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่แทงตา มันไม่รู้สึกเคืองตา ใช้ลิปของ Glacy Glaze นะ หลังจากที่ทาลิปเสร็จแล้วเราก็เอาแปรงประกบที่ปากนิดนึง แล้วก็เอาไปทาแก้มได้ก็ได้2อย่างเลย อ่ะเลิศ
It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh.
เล่มที่2 ไอซิส กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนและเย้ายวนมีเสน่ห์ ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเนี่ย ไอซิสเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ไอซิสจะต้องเป็นแบบมันมีเสน่ห์ เห็นแล้วต้องตราตรึงใจแน่ๆ Create ลุคที่2นั่นก็คือลุคเทพเจ้าไอซิสนั่นเองนะคะ ตาเนี่ยรักเติมสี Twice Baked ตามด้วยสี Misdemeanor นะคะหลังจากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์ของ Eclipse ส่วนตาล่างนะคะ PR 27 Petty Lash นะคะ ส่วนขนตาบนเนี่ยเราใช้ PR 02J ค่ะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของซิวานานะคะ แล้วก็ลิป Glacy Glaze เหมือนเดิมสี Stunning Lips นะคะ
Feelings, oh. It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh.
It's just me and these feelings, oh.
เล่มที่ 3 เป็นกุญแจไขสู่ประตูแห่งความรัก ซึ่งมีอังนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ผู้หญิงที่เห็นแล้วมีอำนาจบางอย่างที่สะกดตราตรึงใจให้ใครต่อใครที่ได้กลิ่นแล้วก็เปิดหัวใจให้นาง ดูมีคอนเซ็ปต์ เราอยากแต่งหน้าลุคนี้ ต่อมาด้วยลุคที่ 3 นะคะ เขียนอายไลเนอร์ซิวานานะคะ สีโกลนะ เพิ่มขนตาเข้าไป แล้วใช้ขนตาของเดิม <laughs> Pretty Lash นะคะ เบอร์ PR09J นะคะ แล้วก็ใช้ลิปนะคะ ลิปสติกของ Glazy Glazy Attack ค่ะ
It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh. It's just me and these feelings, oh.
เล่มสุดท้าย secretofdesert นะคะ มันมีความลับแห่งท้องทะเลทราย ความลับที่มีมนตราเย้ายวนแห่งดินแดนทะเลทรายที่ว่ากันว่า หากได้กลิ่นนี้แล้วจะอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ใสซื่อไร้เดียงสามีเสน่ห์ดึงดูดสุดๆ กลิ่นของน้ำหอมเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างเย็น แล้วก็มีความดูเหมือนไร้เดียงสาจริงๆอ่ะ ถึงแบบสาวแขกที่แบบ มีผ้าคลุม มีตาที่คม จะเป็น inspiration ในการที่เราจะไปแต่งหน้านั่นเอง สำหรับในลุคที่ 4 นะคะ อายแชโดว์ที่รักใส่เพิ่มให้ตาดูคมเป็นสาวแขกนั่นก็คือเป็น Oil Slick นั่นเอง ขนตาเนี่ยใช้ PR07J นะคะ Pretty Lash นะคะ ก็คือนุ่มมากๆ สีลิปแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ <laughs> ฉันสวย เฮ้ย นี่ฝันไหมเหรอเนี่ย เฮ้ย ดูสิ แกไปฝันได้ยังไงเนี่ย และยังไงมาพบกันใหม่นะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย